รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
หยุดครับหยุดครับ อะไรเนี่ยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
หยุดทำ ใส่ทำไมครับหมวกกันน็อกผมเป็นคนหัวเหม็นนะครับ
ไม่ต้องเลยครับขออนุญาตนะครับลงมาตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์หน่อย
ให้ผมเป่าไอ้นี่
ใช่ครับ
โอ้ยผมเป่าไม่ไหวแล้วครับผมเป็นโรคหอบ
เป่าไม่ได้
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นลงมาตรวจปัสสาวะ
โอ้ยตรวจยิ่งไม่ได้ใหญ่แล้วครับผมเป็นนิ้วผมไม่ได้ฉี่มา2-3 วันแล้วครับคุณตำรวจ
ไม่ได้
ครับ
งั้นลงมาตรวจเลือดแล้วกันนะ
โอ้ยคุณตำรวจอยากให้ผมตายหรือไงครับผมเนี่ยแค่เอาเข็มฉีดยาจิ้มเข้าไปดึงออกมาผมเลือดไหลไม่หยุดผมน่าสงสารครับ
ดูสภาพอย่างนี้เนี่ยเมาแน่เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณลงมาเดินตรงเส้นนี้ผมดูหน่อย
ใคร ได้ครับอันนี้ผมให้คุณตำรวจคนเดียวนะครับ ผมไม่
เอา
อะไรครับ
จะหนีเหรอ
ผมไม่ได้หนีผมเซ ผมจะเดินได้ยังไงล่ะครับผมเอาขนาดนี้ ผมไม่ได้กินเหล้ากินมันนิดเดียวครับผมกินมาแค่2 ฝาเอง
โกหกแน่ๆเลยสองฝาทำไมถึงมีสภาพอย่างนี้เนี่ย
ฝาโอ่งไงครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปโรงพักแล้วกัน
ผมมีบ้านอยู่มันจะไปทำไมคุณตำรวจครับ
ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
นางแพ้ว แกพาลูกชายตัวดีของแกเนี่ยนะออกไปให้พ้นหน้าฉันเลย ถ้าฉันไม่จุดธูปเรียกก็ไม่ต้องออกมา
คุณย่าฟังผมก่อน
ไม่ทำตัวอย่างนี้ทำตัวอย่างนี้ทำไม
นี่รุ่นนี้แล้วมึงยังไม่เว้นอีก
อยากลองทุกรุ่นเลย
คุณย่าฟังนะ
ฟังอะไร
วันหนึ่งคุณย่าจะต้องเสียใจ
เสียใจ
ถ้าเชื่อไป
เน่
แม่ไป
เจ้าพอง แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะฉันเกลียดขี้หน้าแกนักเข้าใจไว้ด้วยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ได้คุณย่าจะเสียใจสักวัน
เดี๋ยวไป
เลยจะทำแบบนี้ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ เอาออกไปแม่ไป
นี่
ไม่ได้ระวังจะเสียใจจะเสีย
ไป
ทำไม
แกจำไว้เลยนะ อย่าเอาลูกแกมาให้ฉันเห็นหน้าอีกเข้าใจไหมไอ้เพิ่ม ฉันจะบอกแกว่า อินทรีแดงอ่ะแกเล่นดีมากนะ
คนละ
เดี๋ยว
เจ๊
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไม่เคยศึกษาไปถามใครเลย ไม่ใช่อินทรีแดง
เรื่องอะไร
เขาดังไวโอลวน
เฮ้ยแล้วมันไพโรจน์สาวริบุตรบ้า
แม่อย่าไปมั่วอย่าไปมั่วอย่ามั่วแม่ไป
อะไรของเขา แม่ครับผมต้องขอตัวไปสนามบินแล้วครับผมจะต้องรีบบินไปที่เกาหลีไปจ้างลีมินโฮมาไวๆครับ
ไป
ครับไปชนนท์ขับรถไปส่งพ่อด้วยไป
เอางั้นเดี๋ยวย่าไปด้วยแล้วกันนะ
ครับเดี๋ยวลงที่บ้านนะครับ
นี่เดี๋ยว แล้วดูคุณย่าด้วยคุณย่าอาการไม่ค่อยดีอ่ะจะทำอะไรเห็นใจฉันบ้างแล้วรู้ไหม โอ๊ย ได้ด้วยได้ด้วย
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
ครับ ไปครับคุณแม่ มีใครจะทุบอะไรไหม ทุบไหม
ทุบไป
งั้นน้ำฝนไปก่อนนะคะ
คุณน้ำฝนแล้วเรื่องแต่งงานของเราล่ะครับ
เดี๋ยวน้ำฝนคิดดูก่อนแล้วกันค่ะ
น้ำฝน
งั้นเดี๋ยวรีบตามไปก่อนนะคะ
แล้วเรื่องแต่งงานของเราล่ะครับ
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ไป
พี่อานัท เท่าที่นารีดู คู่หมั้นของพี่เนี่ย คงจะมีใจให้ชายอื่นแล้วล่ะ
พี่เจ็บใจจริงๆเลย
นารีเห็นกับตาเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ
ตอนที่เพิงฤทธิ์มันจูบปากน้ำฝนน่ะพี่เห็นไหม
ฉันเนี่ยเจ็บใจ
คู่หมั้นของพี่นะน้ำฝนมันจูบตอบด้วย
ฉันเนี่ยถึง
ไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ย จะพูดก็พูดให้หมดไปเลยกูจะพูดต่อไง ยิ่งลืมๆอยู่ ฉันนี่เจ็บใจจริง มันมาอยู่ที่นี่ไม่เท่าไหร่มันแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันอะ
นี่ อนัท เมื่อกี้ไอ้เพลิงมันบอกว่าแกไปเปลี่ยนอะไรที่ร้านคุณยาย
ฉันอ๋อไม่มีอะไรครับคุณแม่ ผมเปลี่ยนพนักงานขายใหม่อะครับเพราะว่าไอ้คนเก่าอะมันชอบอมเงินบริษัท
อ๋อแล้วดูท่าทางแกนี่ลอกแลกเหมือนกับ เหมือนมีอะไรในใจแกบอก แม่หน้าตาเองนี่น่าคบมาก
แม่ครับผมพูดกับแม่จริงๆก็ได้ ผมเนี่ยเอาเพชรในร้านของคุณยายเนี่ยไปขายแล้วก็เอาเพชรปลอมใส่ตู้ไว้ครับ
ฮะ เอ็งทำแบบนั้นได้ยังไง นิสัยไม่ดีเลวมาก เลวจริงๆที่แม่ด่าแม่ว่าเอ็งเนี่ยก็เพราะว่า
แม่ครับ
เอ็งทำไมแม่เอาเงินมาแบ่งแม่กับลูกบ้าง
ลูกไหน
อมคนเดียว
นี่แม่ก็พูดเรื่อยเปื่อยพี่อาณาเขาอมคนเดียวที่ไหนเมื่อคืนหนูเห็นแม่นอนอมอยู่
อมอะไร
อมเหรียญไง
อ๋อต้องอมก่อนนอน
ทำไงดีครับคุณแม่
แม่รู้จักมือปืนเดี๋ยวแม่ให้มือปืนมาเก็บมัน
มือปืนของแม่ มันอยู่ที่ไหนครับ
อีก15 ปีมันจะพ้นโทษออกมา
โอ้ย ไม่ทันแล้วแม่
ผมนึกออกแล้ว วันนี้ที่ผมไปทำงานที่บริษัทร้านเพชร แสดงว่าไอ้เพลิงเนี่ยมันต้องแอบเห็นผมเปลี่ยนเพชรแน่ๆคุณแม่ไม่ต้องเดือดร้อนหรอกครับ คนที่จะมาทำงานแทนผมน่ะมีอยู่แล้ว มันชื่อว่า
ชื่ออะไรลูก
ไพโรจน์
ไพโรจน์ที่หักสับปะรดอยู่ประจวบป่ะ
มันเป็นมือปืน
มือหัก
ชื่อไพโรจน์ครับแม่ เดี๋ยวผมจัดการเอง
นัดมาเลยพี่อานัท
นัดมาเลย วางแผนงานได้เลย
โอ้ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยพี่นัท
อะไรลูก
นี่สายแล้วนะพี่นัทเนี่ย โอ้ย
ไปไหนล่ะ
จะมาอ้าว
ก็มาถือมานะไม่น่านึกไปไหนล่ะ
อะไรแม่นี่แม่หาอะไรเนี่ย
หากระเป๋า
โอ้คุณแม่ครับ ก็ที่คุณแม่กำลังล้วงกำลังจกอยู่นั่นแหละกระเป๋า
แม่หากระเป๋าใบดำ
สีดำ
ใช่
คุณแม่กลับข้างก็เป็นสีดำแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว
ออกจากบ้านก็หยิบกระเป๋าดำกระเป๋าดำมันเป็นม้าลายได้ยังไงเนี่ย
มันสองสีครับเขาเรียกทูโทน
โอ้ทูโทน
แม่นี่จะกำลังหาอะไรอ่ะหาไส้กินอีกแล้วอ่ะ
นี่แม่ไม่ใช่กระสือ
ลูก
อ๋อหาฟันปลอม
อำแม่ตลอดเลยพี่นัทเนี่ย
นี่ตกลงจะสั่งอะไรไหมคะเนี่ย
อ๋ออีกเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวอีกแล้วถามกี่ทีก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ้างั้นถามใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ได้
ตกลงจะสั่งอะไรดีคะ
อีกสักครู่
ได้ค่ะ โอ๊ยแล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ทำไมมานั่งแล้วไม่สั่งของกินไม่ได้เหรอน้อง
เบื่อจริงๆพวกมันตากแอร์ฟรี
เอาถ้างั้นเอา น้ำเปล่ามาแก้วหนึ่งก็ได้แล้วเอาฟอร์มาลีนใส่มา2 ช้อนด้วย
เอาฟอร์มาลีนมาทำไม
ฟอร์มาลีนใส่ให้แม่กินไงแม่นั่งนานเดี๋ยวแม่เน่า
แม่น่ะเน่ามานานแล้วแต่เน่าข้างใน
อย่าล้อ
แต่ข้างนอกแม่สวย
สวยสวยเอาได้เอากาแฟมา2 แก้วแล้วกันจ้ะ
กาแฟ2ที่
จะกินเย็นหรือร้อนดีคะ
ถ้ากินเย็นน่ะ
ถ้าเกิดจะกินเย็นเนี่ยก็จะให้กินในห้องแอร์แต่ถ้าเกิดจะกินร้อนเนี่ยก็จะให้คุณออกไปนั่งกินตากแดดข้างนอก
โอ้โห
เฮ้ยฟังไงดีลูก
ดูโมโหแล้วดุด้วย
เนี่ย
ฉันจะกินกาแฟร้อนแต่จะนั่งตากแอร์เย็นๆตรงนี้ได้ไหม
ได้ยินไหมหล่อนเอากาแฟมาสองที่
อ่า
ใจเย็นคุณแม่
แม่ค้าแม่ขายงานบริการสำคัญนะจ๊ะ
อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเพื่อนผมก็มาแล้วครับคุณแม่ครับ
นานมากเลยพี่นัทนี่
ใจเย็นครับใจเย็น
ตายแล้วนี่น้อง ที่ทำอย่างนี้กับพี่ได้ไงเนี่ยน้องก็รู้ใช่ไหมว่าพี่เนี่ยเป็นคนไม่ยอมคน
ไม่ยอมคนเหรอคะ
ใช่พี่เนี่ยนะเป็นคนไม่ยอมคนถ้าอย่างนั้นน้องเอาช้อนมาคนให้พี่หน่อย ถ้าไม่คนเนี่ย มันจะไม่เข้ากันเห็นไหมล่ะมันลอยๆอยู่เนี่ย
มันจะกาแฟมันจะนอนก้น
อ่า
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
โอ้ยกาแฟหอมแบบนี้กินกาแฟมันต้องมีขนม
เขาเรียกกับแก้ม
กับแก้ม
พี่จี กับแก้มกินกับเหล้าปะคะ
หนูไอ้ขนมไอ้อะไรนะไอ้กลมๆมีรูอะ
โดนัท
อะไรกลมๆมีรูต้องเรียกโดนัทไม่คิดว่าเป็นห่วงบ้างเหรอ
ว้ายคุณแม่ นี่วันนี้แสดงเป็นผู้หญิงนะไอ้ขนมแบบนี้เป็นของผู้ชาย
อ๋อเลย
คุณแม่สั่งอะไรอะ
ไอ้กลมๆรูๆเขาเรียก
โดนัทค่ะ
งั้นเอาแต่รูไอ้กลมๆไม่เอา
แม่ครับแล้วเขาจะหยิบมาให้ยังไงล่ะครับ
เอามาส่องดูเล่น
คุณแม่ไม่ชอบกินรูคุณแม่ก็กินขอบมันแล้วเอารูน่ะทิ้งไป เอางี้ดีกว่านะผมสั่งให้
ได้เลย
น้องคุณแม่ผมชอบพาย
พายสับปะรดเหรอคะ
พายตานีจ้ะ
อย่าเอ่ยถึงพายได้ไหม
ทำไมครับคุณแม่
แม่เนี่ยแพ้พาย
อ้าวแพ้พายสับปะรดเหรอ
ไม้พายที่เขาพายเรือเนี่ย
อ้าว ทำไมครับคุณแม่
มันมีเบื้องหลังเหตุเกิดเมื่อตอนลูกสองคนยังไม่เกิดนะสิ
มันยังไงครับ
คลองบางกอกน้อย
โอ้โห
แม่นั่งเรือข้ามฟากไอ้คนพายมันก็พายอยู่ข้างหน้าแม่พายไปพายมาไม่พายตีหน้าแม่แพ้ หน้าแม่เลยเป็นแบบนี้แม่เลยเป็นคนแพ้พาย
อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกแพ้ภัยครับคุณแม่เขาเรียกแพ้ภัยตัวเอง
เอางี้นี่ลูก คนที่ลูกนัดไว้เนี่ยจะมาหรือยัง
ผมนัดกับคุณไพโรจน์ไว้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ลูกคบกับไพโรจน์ใจสิงเลยเหรอ
ว้าย ไพโรจน์เฉยๆ
คุณไพโรจน์
จริงๆแล้วคุณไพโรจน์เนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากเลย
นี่เลยมาหลาย
แต่วันนี้มาสายไม่เข้าใจเหมือนกัน
ระยะหลังนี่เขาสายทุกวันนะ
เขาสายบ่อยมากเลย
โทษครับท่าน
อะไร
ทำไมต้องทำท่าแบบนี้ด้วยครับ
คุณจะมาโทษผมไม่ได้คุณต้องโทษไอ้บันไดเลื่อนนี่ มันทำผิดอ่ะมันทำทางลงเนี่ย
อ๋อ ทำทางลงคุณก็เลยต้องเดินลงแบบนี้
ก็เดินลงแบบนี้ถ้าไม่เดินลงแบบนี้เดี๋ยวฝ่ายฉากมันก็ว่าฉันอีก
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าจะเดินขึ้นล่ะครับ
ถ้าจะเดินขึ้นต้องเดินอย่างนี้ อ๋อมันก็ต้องให้สมกับที่ฉากเขาลงทุนทำมาหน่อย
ท่านครับ แล้วไม่ย่อแล้วเหรอครับเดินลงมาเนี่ย
โอ้ยทีเดียวพอแล้วเมื่อย นี่ แกไม่ต้องมาพูดมาโยกโยเลยนะฉันเนี่ยอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าแล้ว
อารมณ์เสียตั้งแต่เช้าแล้วทำไมก่อนออกจากบ้านไม่เอาอารมณ์อุ่นไว้ก่อนล่ะครับ
นี่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ก็รู้ว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่ว่าผมเนี่ยมาเล่นเป็นเพื่อนเห็นท่านมาคนเดียว
เถียงคำไม่ตกฟาก
อุบะตกฟากก็ขาหักสิครับท่าน
นี่แกจะไปไหนก็ไปไป
จะไปไหนก็ไปงั้นผมอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ
เอาอย่างงี้ ฉันบอกแกไว้เลยนะ แกหัดดูแลบันไดเลื่อนให้ดี อย่าให้บันไดเลื่อนมันเสียอีกเสียเวลาฉัน
จะให้ดูแลบันไดเลื่อน
ใช่
โธ่ท่านครับลำพังฟันผมเนี่ยยังดูแลไม่ได้เลยเนี่ย จะให้ดูแลบันได นี่แต่ยังไงผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบาย
ฉันเนี่ยเมื่อเช้าอ่ะฉันยืนด่าแท็กซี่หน้าห้างเนี่ยเป็นชั่วโมงแกรู้ไหม
โอ้โหแล้วแท็กซี่ไม่ว่าอะไรอะครับ
มันไม่มีคนขับ ไปทำงาน
คุณไพโรจน์
ครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะได้แนะนำให้คุณรู้จัก
ครับ
นี่น้องสาวผมและนี่แม่ผม
นี่แม่
อ๋อ นี่คุณแม่ผมครับ
คุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดี
อุ้ย
นี่แม่นะมาส่งสายตาปิ๊งอะไรกับแม่
ผมไม่ได้ปิ๊งผมมองไม่ชัดว่านี่คนหรือมักกะลีผลครับ
คุณไพโรจน์เพื่อนลูกคุณแม่ผมให้เกียรติหน่อย
โทษ
มารยาท คนนี้คุณแม่ครับ
ครับ
แล้วก็นี่น้องสาวผมครับชื่อนาฏนาลีครับ
นาฏนาลี
สวัสดีค่ะคุณไพโรจน์ คุณไพโรจน์คะ
ตาเป็นอะไร ตาเป็นอะไรครับ
ตาเป็นผัวยายครับ
เป็นอะไรกับพี่ให้น้องผมทำไม
มองให้ชัดนี่คนนะคะไม่ใช่มักกะลีผลค่ะ
เปล่าครับ คือผมปิ๊งคุณนะครับ
อุ้ย บอกตรงๆนี้เลยเหรอคะ ไม่เขินแย่เลยอะค่ะ
โอ้โห ผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ย อะไรเนี่ยเอามือมาแม่
จะถามว่าจะสั่งกาแฟไหมคะ
โอ้ย
เรื่องกาแฟเดี๋ยวผมสั่งเองครับ ถึงเวลาถ้าผมจะกินผมสั่งเอง
ก็จะจับมือฉันมาสวมรอยยินดีได้รู้จักนะคะ
ยินดีครับ
น้องสาวครับ นาฏนาลีครับ
ครับนาฏนาลีครับ
พอครับเยอะไปแล้วครับเยอะไป ทำอะไรเกรงใจรูปปั้นสิงโต
คุณแม่ลูกฉันอารมณ์ดี
ครับ ว่าแต่คุณนัดผมมาวันนี้มีธุระอะไรครับ
ผมมีงานสกปรกให้คุณทำ
เฮ้ย นี่คุณนัท คุณจะให้ผมทำงานสกปรกคุณเห็นใจสูทผมเลยดิครับผมใส่สูทมาคุณจะให้ผมไปล้างส้วมไปเก็บขยะได้ไงครับ
แหมคุณพูดใส่สูทสูทคุณสกปรกกว่า ทำไมคุณไม่รู้จักเช็ดจักปัดมันไม่ใช่อย่างนั้นครับคืองานสกปรกที่ผมว่าเนี่ย มันเป็นความลับนะครับ
ความลับ
เพราะฉะนั้นแล้ว
เฮ้ย คุณดูอะไรครับ
ผมกลัวว่าจะมีใครแอบฟังของเราครับ คุณฟังชัดๆนะครับ
ฮะ
ครับผมจะบวชให้แม่ครับ เฮ้ย
อะไร
ใครจะบวชอะไรที่ไหนคน
อะไรเนี่ย
คุณน่ะอะไรคุณจะกระซิบทำไมเห็นเวียนไปอย่างเงี้ยผมก็นึกว่าคุณจะบวชอะสิครับ
จะบ้าแล้วผมไม่ได้เวียนเทียนหมายถึงว่าความลับที่ผมพูดนี่ก็คือ
ให้ดีลูก
ใช่จ้ะฆ่าคน
เฮ้ย ได้ไงบ้าแล้วความลับของเราเธอไปเผยแพร่คนอื่นรู้ได้ไง
โอ้ทำไมคนอื่นรู้แล้วแม่สแกนลบความจำมันเลยแม่
สแกน
จะรับกาแฟใช่ไหมคะ
ก็ยังชั่วหน่อย
ไปคุณแม่เป็นอีทีป่ะเนี่ย แม่สแกนได้จริง